โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Marvel Spider-Man กันอีกแล้วนะครับผมใน EP ต่อไป และวันนี้ก็คือหลังจากที่เราไปเคลียร์ปัญหาในโรงแรมมานะครับผมก็คือที่มีคนจะทำการระเบิดทั้งโรงแรมมาทุกคนตอนนี้เราก็ช่วยไปแล้วอย่างเรียบร้อย แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ย เราก็รีบย้อนกันไปดูคลิปเก่าก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เข้าใจเนื้อหาในคลิปใหม่นะครับผมและตอนนี้เราก็จะมาต่อกันเลยวันนี้ก็คือเราต้องรีบไปยังจุดหมายต่อไปที่ต้องไปนะครับและนั่นก็คือมีพวกวัยรุ่นนักเลงรัสเซียมากันอีกแล้วนะครับผมคือบอกเลยว่ามันเป็นแก๊งที่ใหญ่มากเลยนะครับผมรวมไปถึงคนที่ฆ่าลุงแบนของเรานะครับผมก็คือมันติดเป็นพวกเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ คือมันเป็นแก๊งใหญ่แล้วก็เป็นแก๊งเดียวกันนะและตอนนี้ก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับผมก็รีบมาเลยสิครับนี่ และศัตรูของเราอยู่ข้างหน้าเราจะค่อยๆไปกันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาโอเค ตอนนี้ก็ให้เราเข้าไปในกลุ่มของพวกรัสเซียน และตอนนี้ก็คือแอบดูกันอยู่พวกนี้คุยกันว่าเฮ้ยนายหลังจากที่ไม่ได้ทำภารกิจอะไรแบบนี้มานานเราก็จะได้ทำกันอีกแล้ว สบายๆเลยแถวนี้นะไว้ใจได้ไม่ค่อยมีคนหรอกแล้วก็จะไม่มีเห็นใครเห็นพวกเราทำอะไรแบบนี้ด้วย และอันนี้เราแค่เห็นก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าเขากำลังจะทำอะไรกันอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วทีนี้นอกจากนี้ก็จะมีรถของพวกมันบอกเลยว่า แต่ละคันนี่บรรจุไว้เยอะมากเลยนะครับผมโอ้โหเราต้องตามไปทำลาย แต่ว่าตอนนี้น่ะ เราขอมาเล่นพวกนี้กันก่อนเลยแล้วกันเนาะเขาบอกว่าไม่ได้ยกของอะไรแบบนี้มานานแล้วเนาะนายเพื่อน แล้วมันก็บอกว่าใช่ใช่ตอนนี้นะนายก็รู้ว่าลูกน้องของเราอยู่หลาย ๆ ที่ และพวกเราก็จะกลับมาทำธุรกิจนี้อีกครั้งโอเคโอ้โหพวกมึงนี่ชั่วกันจริง ๆ เลยเนาะเอาเถอะทุกคนตอนนี้ก็คือเขาก็คุยกันของเขาอย่างสบายๆครับ และทีนี้แหละความสบายของพวกมันจะเปลี่ยนเป็นความชิบหายในทันทีครับผม และตอนนี้สไปเดอร์แมนก็มาแล้วนะครับผมเราก็มาเลยรายที่หนึ่งของเราเข้ามาเตะหน้ามันให้ทีหนึ่งแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่จะเอาผมงั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนี่มึงเข้ามาสิเฮ้ยมันตีผมเฮ้ยมีปืนด้วยโอ้โหตอนนี้นี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่ามีปืนด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเลือดของเราหมดเราจะตายอ๋อเข้าใจแล้วทุกคนในตัวข้างบนนี่เองที่มันคอยกวนประสาทด้วยปืนเดี๋ยวผมไปหามันถึงที่เลยก็แล้วกันเนาะทีแรกนี่เราก็แปลกนะทุกคน ผมดึงปืนมันมาแล้วหลังจากนั้นผมทนไม่ไหวก็เลยไปหามันเอาเองเฮ้ยและตอนนี้เราเตะมันในอากาศเลยนะครับผมวันนี้ก็คือ flying combo ที่บอกเลยว่าหาโคตรยากเลยนะครับผมในแต่ละเกมคือแทบจะไม่มี ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สังเกตดีๆ เราลองถอย 10 วิแล้วดูนะครับ คือมันเป็น flying combo จริงๆด้วยทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาทำลายของที่พวกนี้เตรียมไว้ เลยก็แล้วกันนะทุกคน ทีนี้ก็จะมีปุ่มให้เราทำการกดเพื่อทำการทำลายมัน สไปเดอร์แมนบอกว่ามันค่อนข้างจะหนักแล้วก็ขนาดใหญ่แต่ว่าเราต้องทำได้สิ แล้วก็เจอหมัดพลังชาร์จไปทีหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับผมอย่างสวยงาม แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่รถคันเดียวมันยังมีอีกหลายคันเราก็ต้องตามไปให้หมด แต่นี่กล่องอะไรวะเนี่ยทุกคนขอทำลายมันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะโอเค ทีนี้เราก็จะไปยังจุดต่อไปกันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาโอ้โหบอกเลยว่าระหว่างทางนี้ก็มีคนเยอะมากเลยนะครับผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นตอนนี้นี่คือระบบของเราเริ่มจะหลอนกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเจอคนเยอะทำตัวไม่ถูกกับทุกคนมาอันนี้กล่องอะไรวะเนี่ยถังระเบิดโอเคเรียบร้อยไปแล้วทุกคนจังหวะนี้ก็มาดูข้างหน้าซิว่ามีกี่ตัวคือตรงนี้มีน้ำเฮ้ยเราจมน้ำทุกคน เมื่อกี้นี่คือถึงกับพูดไม่ออกเลยคือผมไปนู่นไปนี่มาจนจมน้ำอ่ะทุกคน แต่ก็เอาเถอะตอนนี้นะเรามาถึงแล้วและข้างหน้าแหละคือศัตรูตัวใหญ่ของเรา เราต้องใช้หมัดพลังชาร์จในการเล่นมันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ตัวไซส์ใหญ่กว่าเราหลายเท่าและเราต้องใช้หมัดพลังชาร์จอย่างเดียวมันถึงจะเสร็จเราได้นะครับผมเหมือนกับคลิปเก่าๆอ่ะทุกคนมาตอนนี้ก็เล่นมันเลยเพราะว่าพวกที่มันเป็นคนอ้วนๆเนี่ยมันจะแรงเยอะเว้ยทุกคนถ้าเป็นนักเลงแบบมันเล่นเวทเล่นกล้ามกันไงทุกคนแล้วก็ต้องระวังใช้หมัดชาร์จแต่ถ้าเป็นพวกผอมๆบางๆอย่างนี้เนี่ยทุกคนเราเล่นธรรมดาเลยก็ได้โอเคเข้ามาสิครับคุณพี่นี่เรียบร้อยไปแล้วอีกหนึ่งครับผมแล้วดูซิว่าด้านหลังยังมีคนอยู่อีกไหม ดูๆแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับผมเราก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้เลยดีกว่ามาทำลายเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยไปยังจุดต่อไปนะครับผมโอเคทีนี้ก็ทำลายมันไปเลยสิดวลสไปเดอร์แมนต่อยมันโอเคเรียบร้อยแล้วอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมก็คือง่ายๆว่าอีกคันหนึ่งที่บรรจุเอาไว้นะครับทีนี้ก็ไปต่อเฮ้ยทุกคนใจเย็นเฮ้ยสไปเดอร์แมนนี่ผ่านกับตัวกับดักเมื่อกี้ได้อย่างเฟี้ยวเลยคือมันมีไว้แบบกันไม่ให้ใครปีนเพราะมันจะมีพวกหนามแหลมๆอยู่แต่อันนี้นี่คือสไปเดอร์แมนไปสบายๆอย่างนี้เลยแล้วก็เนื่องจากคนเล่นมันก็เก่งไงทุกคนโอเคทีนี้ก็มาเล่นพวกนักเลงต่อเลยคือคนนี่คือเยอะมากเลยอะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ามีนักเลงเยอะมากแล้วนี่ถังระเบิดแต่ก่อนอื่นเราต้องเล่นมันก่อนโอเคเอาถังระเบิดใส่มันดีไหมวะทุกคนเดี๋ยวขอลองดูนะถ้าเกิดว่าดึงไอ้นี่มามันจะตกใส่หัวมันปะอ๋อไม่ตกโอ้โหก็คือเสียเวลาฟรีๆเลยแต่ก็เอาเถอะมาจังหวะนี้เตะมันเข้าไปอย่างเฟี้ยวเป็น combo Marvel คือผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่ผมเล่นพวกเกมของ Marvel เนี่ยมันจะมี combo การต่อสู้ของเกมแบบผมชอบมากเลยทุกคนเอาเป็นว่าใครชอบเหมือนผมบ้างแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้ผมจะทำให้ดูนะทุกคนคือดูดิผมต่อยกับมันอยู่แล้วคือมันจะสนุกแบบมีการหลบมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่หัวแบบกำลังจะอยู่ในอันตรายแต่อันนี้เฉพาะของสไปเดอร์แมนนะครับคือบอกเลยว่าเล่นแนวนี้และสนุกมากๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าคนดูคิดเห็นยังไงกันบ้างเราก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยและตอนนี้นะทุกคนศัตรูมีประเภทนินจา2ตัวด้วยนะครับนั่นก็คือไอ้ผู้หญิงนินจาคือมันเป็นพวกที่แบบเคลื่อนไหวเร็วแต่เราจะลากมันมาหาผมนี่ไงไอ้พวกนินจานี่โอเค มานี่สิแกน่ะไม่มีเนตรชิลินการหรอกไอ้กระจอกดึงมานี่เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะชิลินการมันคนละเรื่องเมื่อวานโอเคแบนจังหวะนี้ก็เล่นมันเลยดึงมันมานี่แล้วก็ต่อยมันเฮ้ยแต่ว่านะพวกนี้นี่เคลื่อนไหวเร็วมากเลยแต่ก็เอาเหอะเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วแต่ยังเหลืออุ้ยเฮ้ยทุกคนคือผมรู้สึกว่านะมันมีชั่วที่ไหนไม่รู้สักคนหนึ่งกำลังจะเล็ง sniper ใส่เราอยู่ดูสิทุกคน ดูสิแป๊บหนึ่งนะแต่ผมขอตามไปเล่นมันแป๊บอันดับแรกเราขอเพิ่มเลือดเฮ้ยดูดิทุกคนบนพื้นมีหนูเดินด้วยโอ้โหสกปรกมากเลยแต่ก่อนอื่นเราขอทำการทำลายอีกคันกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาโอเคเรียบร้อยครับผมและทีนี้น่ะไอคนที่มันเล็ง sniper ใส่เรามันอยู่ไหนวะเดี๋ยวขอตามไปดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะมึงอยู่ไหนมึงจะเล็งใส่กูงั้นเหรอมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนบอกเลยว่าไอคนนี้นี่โดนผมหนักแน่ทุกคนอ๋อ มึงอยู่นี่นี่เองเข้ามาสิว่าไอกระจอกมึงจะแอบเล็งจากไกลๆงั้นเหรอเตะหน้ามเข้าไปแล้วก็เตะกระโดดถีบเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ ระหว่างคลิปก็อยากจะขอบอกกันนิดหน่อยนะครับว่านี่เป็นเกมสำหรับอายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าอายุของเรายังไม่ถึง 12 ปีเราก็อย่ารับชมคลิปนี้แล้วก็ถ้าถึงตรงนี้แล้วมึงดูกันไปแล้วก็เอาเหอะตอนนี้มึงออกไปกันได้เลยพวกเด็กน้อยเพราะคลิปนี้มีสำหรับคนที่อายุมากกว่า 12 ปีนะครับผมโอเคแล้วก็สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะนะครับผมถ้าเกิดว่ามีการใช้ภาษาที่รุนแรงนิดหน่อยเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็มาเลยสิฟ้าไอพวกนักเลงกระจอกนี่เราจะเตะหน้ามันเข้าไปกระโดดถีบเรียบร้อยล่วงมาอีกหนึ่งโอเคไอ้นี่นี่ใช้ใยเล่นมันดีไหมวะทุกคนเดี๋ยวลองดูนะทุกคนมาโอเคมานี่มานี่ก่อนเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะจังหวะนี้สู้ไปได้สักพักรู้สึกว่ามันมีคนเล็ง sniper ใส่เราอีกคนว่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปดูมันก่อนแป๊บหนึ่งนะคือปวดจิตมากเลยเวลาที่มีคนแบบชอบแอบ cover จากไกลๆเนี่ย cover ก็คือการที่ว่าแบบสมมุติเราสู้กับคนคนหนึ่งอยู่ใช่ไหมแล้วเพื่อนของเราคอยช่วยเราจากระยะห่างอะทุกคนเขาเรียกว่าการ cover นะครับโอเคเดี๋ยวขอถอยไปกันก่อนนะมึง cover จากตรงนั้นเหรอเฮ้ยแต่ตรงนี้ยังมีคนอยู่อีกคนนึงลืมไปเลยคุณพี่ sorry sorry ผมลืมเล่นกับพี่เลยเดี๋ยวขอเล่นกับพี่กันก่อนแป๊บนึงนะโอเคหมัดพลังชาร์จนี่เอาไปกินโอเคโหเมื่อกี้กะว่าจะใช้หมัดพลังชาร์จแต่ดันใช้พลังธรรมดาไปซะแล้วโอเคผมจะพันยานิดหน่อยก่อนไปมันก็ไม่ปล่อยใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวขอไปเล่นกับมันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมานี่สิครับคุณพี่มานี่มานี่จะไปไหนเตะล่วงลงไปโอ้โหแล้วก็ flying combo อีกรอบหนึ่งนะครับผมคือได้ยืนแบบยืนกลางอากาศแป๊บหนึ่งก็สนุกมากๆเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้น่ะเราต้องไปยันจุดต่อไปแล้วโอเคเราจะรีบไปเฮ้ยแต่ว่าจุดต่อไปนี่อยู่สูงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอดูกันก่อนนะครับว่าจะขึ้นไปยังไงดีแต่ลืมไปเลยเรามันสไปเดอร์แมนนี่เราไปได้สบายๆอยู่แล้วโอเคตอนนี้ก็มาเลยสิครับนี่แล้วก็ค่อยๆดูนะครับว่ามันมีคนอะไรยังไงบ้างเฮ้ยผมตกผมลื่นน่ะโอเคดีนะครับที่ไม่ได้ตกน้ำอ่ะทุกคนแต่ก็เอาเหอะตอนนี้เราจะค่อยๆขึ้นมาด้วยสไตล์ของสไปเดอร์แมนแล้วก็ เล่นมันอย่างเงียบๆไอ้นี่ดึงมันมาแล้วก็เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยเป็นหนึ่งนะครับตกข้างล่างไปแล้วทุกคนและตอนนี้รายที่2ก็งงอยู่ว่าใครมันทำอะไรแถวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเผยตัวตนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็เตะหน้ามันเข้าไปกระโดดถีบเรียบร้อยล่วงไปอีกหนึ่งด้านหลังหรอด้านหลังหรอปล่อยใยใส่ทีนึงแล้วกระโดดเตะหันไปอยู่ด้านหลังมันแล้วก็เตะอัดปากเข้าไปทีเดียวเลยครับผมรู้เรื่องเอาละทุกคนตอนนี้ก็ คันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับผมต่อยมันพังมันนี่เรียบร้อยแล้วครับผมในที่สุดก็ ไอ้พวกรถที่มันเก็บของไอ้พวกอาวุธอะไรไว้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังมีพวกที่เหลืออยู่เลยพวกนี้บอกว่าไอ้คนที่มันมาเล่นลูกน้องของพวกเราแล้วก็ทำลายอาวุธของพวกเรามันต้องอยู่แถวนี้แหละรีบตามหามันและฆ่ามันซะพวกเราจะไม่ยอมแล้วก็รีบเรียกคนมาเพิ่มด้วยโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอจะเอาผมเหรอได้เลยจังหวะนี้ก็ต้องเก็บมันให้หมดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาโอเคโอ้โหบอกเลยว่าคนเยอะมากทุกคนโอ้โหใจเย็นๆใจเย็นมึงอย่าเพิ่งลุมกูสิเฮ้ย OniiChan Gaming สู้ชีวิตครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวขอเล่นไอ้มีปืนกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ต้องเล่นไอ้ที่มีปืนนะครับเพราะว่าไอ้ปืนเนี่ยมันอันตรายมันมีปืนนี่หว่าเฮ้ยจังหวะนี้หลบหลบแล้วก็ใจเย็นคือบางทีคือพูดง่ายๆว่ามันมีปืนทุกคนแหละแต่มันแล้วแต่อารมณ์พวกมันไว้ว่าใครจะยิงก่อนใครจะยิงที่หลังกระโดดหลบฟุบฟับแล้วก็เตะด้วยออร่าสุดพิเศษของสไปเดอร์แมนแล้วก็กระโดดถีบมันไปไกลหน้าซะไอ้พวกกระจอกจังหวะนี้กระโดดเตะไปแล้ว combo 32 ฮิตเลยนะครับบอกเลยว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าใช้ combo ระดับนี้แล้วคือมันต้องสู้นานแล้วก็โดนลุมถึงจะได้ใช้อ้าว มึงรอดมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยจังหวะนี้มีรอดมาคนนึงแบบที่ผมไม่รู้อะไรเลยแต่ก็เอาเถอะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็สบายใจกันได้แล้วแต่ถามว่ายังมีคนอยู่อีกไหมก็น่าจะยังมีอีกแหละทุกคนแต่ว่ามันจะซ่อนตัวอยู่ข้างในแล้วก็จะเข้าด้วยวิธีนี้นะครับผมอย่างที่เห็นและข้างในอะไรครับเนี่ยคือพวกนี้บอกว่าแกสินะเป็นคนที่สั่งให้มีคนมาฆ่าคนของพวกเราน่ะไม่ผมไม่ได้เป็นคนทำอะไรเลยผมมาคนเดียวผมเดินมาผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแกใช่ไหมแกไม่ต้องมาโกหกนะแล้วก็ตีหัวมันไปเลยสิ ไอ้กระจอกและตอนนี้มันก็บอกว่า ช่วยผมด้วยโอเคตอนนี้ก็คือประมาณเหตุการณ์ประมาณว่ามีคนคนหนึ่งโดนจับไปเพราะว่าพวกโจรเนี่ยคิดว่าเขาเป็นคนทำพวกนี้นะครับก็คือเขา พวกโจรคิดว่าเขาเป็นคนจัดการในลูกน้องของเขาแต่จริงๆเนี่ยคนทำคือผมไงทุกคนแล้วก็เล่นไปอีกคนนึงแล้วด้วยโดยที่แบบเงียบๆแหละทุกคนแต่ก็เอาเหอะตอนนี้เราต้องไปช่วยคนคนนั้นกันแล้วนะครับผมแต่ว่า ภารกิจเนี่ยก็คือเราต้องเล่นแบบเงียบๆโดยที่ไม่มีใครรู้นะครับเพราะถ้าเกิดว่ารู้ขึ้นมาเนี่ยเราจะโดนลุมยิงกันได้นะครับเราก็ต้องค่อยๆตุ๋ยจากด้านหลังนะครับข้างหน้ามีคนหนึ่งกด L1 แล้วก็เล่นมันไปเลยสิครับนี่แล้วก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่ามี L1 ขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องรู้ว่าอันนี้ผมเล่นใน PlayStation ครับผมลืมบอกเลยแต่คลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะทุกคนมาโอเคตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ5คนนะครับผมเราก็เข้าใจแล้วแต่ว่าเราต้องเดินไปอย่างระมัดระวังเพราะถ้าเกิดว่ามีคนเห็นขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยดูด้านหลังเมื่อกี้เห็นป่ะคือใยที่ผมสร้างไว้อะทุกคนมันโดนเล่นมันโดนผมเล่นไว้นะทุกคนแต่ก็เอาเหอะตอนนี้ช่างพวกมันแล้วเราน่ะต้องรีบไปยังเป้าหมายของเราแล้วก็เล่นพวกมันแต่ข้างบนมันมีไอเทมให้เรารับด้วยเดี๋ยวขอดูวิธีกันก่อนแป๊บนึงนะว่าจะกระโดดไปเอายังไงดีอันดับแรกมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กระโดดมาตรงนี้เพื่อรับไอเทมสุดพิเศษ นี่เลยเราก็เรียบร้อยครับผมได้รับไอเทมมาแล้วคือของพวกนี้เล็กๆเราก็ควรจะเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันอาจจะแบบช่วยเราในอนาคตได้ไหนๆมีของให้เก็บเราก็เก็บไว้จะดีกว่านะครับวันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของ OniiChan Gaming นะครับผมฝากไว้ให้คิดนะทุกคนและตอนนี้ก็เดินไปต่อเลยสิครับนี่อันนี้ก็คือคนที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ข้างล่างนะมีอีกหลายคนเลยและแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตไปเมื่อกี้นะตรงนี้ก็มีคนอยู่คนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าขอคิดกันก่อนนะครับว่าจะลงทางไหนดีวะทุกคนเดี๋ยวลองลงทางนี้กันก่อนดูไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอีกไหมทุกคนเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะครับขอกลับไปทำสติแป๊บหนึ่งนะ เตรียมตัวสไปเดอร์แมนเอาแล้วนะจะรำแล้วนะข้างหน้ามีคนหนึ่งจับมันเลยสิครับนี่แล้วกระโดดเรียบร้อยกระเจียงลงมาโอเคเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็เหลืออีก4คนเราก็ลงมาเปิดเผยตัวตนและตอนนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วว่า ศัตรูมองเราเห็นแล้วก็คือง่ายๆว่าเราต้องรีบเล่นมันก่อนที่ไอ้นี่มันจะโหลดหมดอ่ะทุกคนคือถ้าเกิดว่ามันหมดนี่คือเราจะไม่ทันนะครับผมโอเครีบโดยด่วนตอนนี้เราต้องเปิดเผยตัวตนอยู่แล้วเพราะมันหลายคนอย่างนี้เราจะแบบมาเก็บทีละคนไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ต้องรู้ตัวทันผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำการลงไปเปิดแม่งเลยและข้างบนก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่เป็นคนสุดท้ายครับผมก็ปล่อยใยกวนตีนมันไปเลยสิครับนี่แล้วก็มัดพลังชาร์จเอาไปกินตูมเรียบร้อยครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอวะทุกคนไม่มันเหลือเชื่อว่าทุกคนเฮ้ย หรือว่าหมัดพลังชาร์จนี่มันใช้ได้เฉพาะกับไอตัวใหญ่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็เอาเหอะทุกคนตอนนี้ก็คือ เราก็ต้องยังคงตามหาคนที่ฆ่าลุงเบนแล้วก็ช่วยคนเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็คือเราเปิดให้คนนี้แล้วแล้วเราก็บอกว่า คนนี้คือเขาพยายามจะบอกว่าผมน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็น่าจะรู้ แต่ว่ามันมีคนคนหนึ่งน่ะมาฆ่าคนของพวกนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครเขาใส่ชุดแดงๆ และเขาก็แต่งตัวแปลกๆ ตัวเขาใหญ่ๆ อะไรประมาณนี้คือกำลังจะอธิบายให้ผมถึงลักษณะนะครับ และนั่นน่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่ฆ่าลุงแบนก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนดูอยากจะแบบเข้าใจเนื้อหาเป็นพิเศษหรืออะไรยังไงเราก็สามารถนั่งอ่านซับไตเติลกันได้นะครับผมนั่นก็คือไอ้คำภาษาอังกฤษที่เขียนน่ะแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ผมก็เชื่อว่ายังมีคนที่อายุน้อยกว่า 12 ปีดูกันอยู่ ซึ่งเราน่าจะแปลภาษาอังกฤษกันไม่ได้ ผมว่าแล้วไงคือพวกมึงดูกันยันตอนนี้แล้วกูบอกให้ออกไปก็ไม่ออก แต่ก็เอาเถอะทุกคน เดี๋ยวผมจะแปลให้นะครับผมเอาเป็นว่าเราจะแปลเฉพาะเท่าที่เข้าใจนะครับผมเอาให้แบบมันเข้าใจเนื้อเรื่องแบบประมาณก็พอนะคือคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มาจากเจอร์ซี่แต่ว่าในป้ายทะเบียนคือในตัวโทรศัพท์แบบในตัวระบุของเขามีมาจากเจอร์ซี่แต่ก็ช่างเถอะมันไม่สำคัญอะไรแล้ว และตอนนี้น่ะเราโทรคุยกับเครเวนอยู่ด้วยบลูทูธนะครับผมเครเวนเขาบอกว่าตอนนี้น่ะเราต้องรีบไปเล่นคนนั้นแล้วที่ฆ่าลุงแบนเราต้องตามหาตัวมันให้ได้เลยในการไล่ฆ่ามันนะครับผมก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจตอนท้ายก็ขอสรุปให้ฟังนิดหน่อยนะครับผมนั่นก็คือคนเมื่อกี้นะเขาก็บอกไปแล้วเท่าที่เขารู้และเขาเห็นเกี่ยวกับคนนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเป็นว่าคลิปหน้าไปช่วยคุณเครเว่นแล้วตามหาคนฆ่าลุงแบนกันสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว